อึ๊บ อ้าวหลับไปแล้วเหรอ Hi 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 โอ้ยอุ้ยคอหัก แล้วเพื่อนเรียนอยู่แน่ๆเลย ยังไม่ปิดเทอมอีกเหรอ ไม่อย่าดม พี่ยักษ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เราจะยังไม่เข้าเรื่อง คิว แอนด์ เอ นะครับ เพราะว่า มันมีแค่สองคนเองที่คิดคำถามขึ้นมา มันก็ดูน้อยมากเลยคำถามอะนะ ก็เลยไว้หลังๆ ก็เลยจะมาคุยเรื่องอย่างอื่นกันก่อนนะครับ ฮัลโหล ทุกคนไม่พิมพ์อะไรหน่อยเหรอ เออ ไม่ทราบว่าทุกคนยังไม่ปิดเทอมกันใช่ไหมเนี่ย ก็เลย ไม่ได้เข้ามาดูใช่ไหม หรือปิดปิดเทอมแล้วแหละแต่ยังไม่ตื่น เชื่อว่าอย่างนั้น ก็บางโรงเรียนยังไม่ปิดบางโรงเรียนก็ปิดแล้วล่ะนะ ไม่รู้จะคุยอะไรเลยอะเมื่อวานอุตส่าห์คิดไว้แล้วแต่ลืมไปหมดแล้วด้วย บอกไว้ก่อนนะคะ เรายังไม่เข้าคลิป คิว แอนด์ เอ นะ เพราะว่า มันมีแค่สองคนเองอะมันน้อยเกิน ก็เข้าใจแหละว่าแบบ เอ้ย เรายังติดตามกันมาไม่ถึงปีและอย่าง เราทำคลิปแต่เกมใช่ไหม คือเราก็มีคิดผลงานใหม่แล้ว เออ ว่าเกมอะเราจะไม่ได้ไลฟ์เหมือนเดิมแบบติดๆแล้ว เราอาจจะแบบ เอ้ย เราอาจจะมาแบบทำคลิปเหมือนพี่แป้งอะนะ แบบเล่นอย่างนั้นอะ ใช่อาจจะทำคลิปเหมือนพี่แป้งเล่นอย่างนั้น แต่ไม่ได้ไลฟ์อะนะ ไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์ ขอแบบเวลาว่างจริงๆอะไลฟ์อะ แบบอยากมาเจอทุกคนก็เออหาเกมมาเล่นอ่ะ เกมนู้นเกมนี้อะไรอย่างนี้เนาะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ไม่ต้องถามนะเสียงเราแปลกไปก็ เราเพิ่งตื่น ใช่เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นน่ะ ก็ตื่นนานแล้วนะแต่ก็แบบ เสียงเหมือนเดิมปกติหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เราว่าปกติดีทุกอย่าง ทุกอย่าง ก็ทุกคนพิมพ์อะไรหน่อยก็ได้นะ พิมพ์อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดพิมพ์อยู่ก็แปลว่าเราไม่เห็นคอมเมนต์นะเนี่ย อะไรอะ เดี๋ยวขออนุญาต อ๋อมีเพิ่งนี่นี่เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามีผู้ติดตามใหม่ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำให้เอ้ยขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเรามากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับเอาจริงเราไม่เคยคิดนะว่าจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ ไม่เคยคิดครับ ไม่เคยคิด คิดว่าแบบ เอ๊ะทำช่องเล่นๆ แก้เบื่ออะไรอย่างนี้ แต่ ทำไปทำมา เอ๊ะมันก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงทุกวันนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ ถึงแม้คุณจะเป็น เอฟ ซี เราหรือไม่ก็ตามแต่นะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเรื่อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้า น่าจะเป็น น่าจะทำวันพรุ่งนี้ละมั้ง ทำวันพรุ่งนี้แต่ไม่รู้นะว่าจะลงวันไหน เพราะว่าทำทีละสามคลิป บางทีก็สี่คลิป อ่า เพราะว่า ขึ้นอยู่ที่เมมเราด้วยว่าเมมมันจะเต็มเมื่อไหร่ เต็มปุ๊บก็ อ่า เอา เอาแค่นั้นอะ ลง ลงแค่ไหนได้แค่นั้นอะ ใช่ เฮ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ พิมพ์อยู่ใช่ไหม หรือว่าเราไม่เห็นคอมเมนต์อะ ถ้าเกิดพิมพ์อยู่ก็ เดี๋ยวจะย้อนอ่านเอาก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะ ย้อนอ่านคอมเมนต์ที่หลัง แล้วก็ไปตอบในกลุ่มเหมือนเดิม ถ้าเกิดเราไม่เห็น เฮ้ยเราว่าร่างนี้ไม่น่าเหมาะ เดี๋ยวมา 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 กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เมื่อกี้คิดว่าเปิดแล้วนะ อุตส่าห์ร้องชิงกาเบลให้ฟัง เฮ้ยคันไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว ไม่ถ้าเกิดเราไปเริ่มเอ่อ Q and A เลยมันจะดูไวไปแล้ว ยังไม่ถึงหนึ่งวิเลยหรือเปล่านะ ใช่ไหม <sighs> เออ ใช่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  เราเคยฝันแปลกๆอะแบบแปลกๆด้วยจริงๆไม่รู้ทุกคนเคยฝันอย่างนี้ แต่ คือเราเลื่อน TikTok ไป TikTok มาเนี่ย เหมือนแบบ คือแบบเอ้ยโดนผีอำอะไรอย่างนั้นเวลาหลับแล้วแบบขยับตัวไม่ได้ ตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยน่ะ ก็คือตอนนั้นน่ะ เราฝันแบบ <laughs> คือมันฝันแปลกที่สุดที่เราเคยฝันน่ะ ก็คือ ฝันว่า อ่ะตอนนี้เล่าเรื่องผีแล้ว ไม่รู้ว่าผีหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ เราฝันว่าเราได้อยู่กับโดเรมอน อยู่กับโดเรมอนกับโนบิตะ แล้วก็เห็นโนบิตะกับโดเรมอน ไปบ้านร้างแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าที่ไหนอะแต่ที่รู้คือเราบินตามไปแล้วอะแต่อะไรไอไอไอที่มันเอาไปปักไว้อะบนหัวแล้วก็ทำให้บินได้อะไม่ได้ดูนานแล้วอะลืม ไม้ไผ่ปะคอปเตอร์ไม้ไผ่น่าจะใช่นั่นแหละ แล้วเราก็บินตามไป แล้วเราก็รู้สึกเข้าไปแล้วเราหดหู่มากเลยหดหู่แบบหดหู่จริงๆอ่ะ ก็คือเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ เข้าไปแล้วรู้สึกว่าแบบ เออโนบิตะโดเรมอนหายไปไหน แล้วคือเรามองไปด้านล่างจะเห็นคนที่แบบสลบเพียบเลย เออไม่ได้เรียกว่าสลบอะแบบนั่งซึมๆอะไรอย่างนั้นอะเล่าไปด้วยระวังไปด้วย เฮ้ยเดี๋ยวขอไปปิดห้องน้ำก่อนได้ไหมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีตัวอะไรมันคลานออกมา อย่างเช่นปีเตอร์ นั่นแหละ โอเค ปิดเรียบร้อยอ่ะมาเล่าต่อ ใช่ ตอนนั้นเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่คือแบตหมดเรียบร้อย แล้วเราก็ร่วงไปอยู่ตรงนั้นอะตรงพื้นอะแล้วก็มีคนนั่งหดหู่เพียบเลยไม่ได้สนใจเราด้วย แล้วเราก็คือตื่นขึ้นมา เริ่มอึ้งอึ้งอึ้งพูดไม่ได้พยายามเรียก พยายามเรียกแม่แล้วตาก็ลืมไม่ได้นะ แบบ พยายามเรียกอะไรเงี้ยนะ พยายามไปพยายามมาเออพูดได้แล้วขยับได้แล้ว เราก็นอนต่อ รู้สึกว่าตอนนั้นเป็นเวลากี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ที่รู้เรานอนประมาณ ที่ น่าจะตอนประมาณ เออหกโมงเย็นเหรอตอนนั้นที่เราหลับอะ และคือโบราณเขาบอกว่าห้ามหลับในเวลาหกโมงเย็นใช่ไหม เราไม่เชื่อฟังไงเราเป็นเด็กแหกกฎ เราเป็นเด็กแหกกฎแล้วก็นอนไปเลยไม่สน no สน no care เป็นไง โดนผีอำเลยแต่คือต่อต่อต่อจากตอนที่เราหลับนะ คือเราไปอยู่ในบ้านนั้นอีกรอบ บ้านร้างที่เราบอกไปอะแต่พอตื่นมาอีกทีทุกคนไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลย เหลือเหลือแค่เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ให้เรา ที่ใช้ได้ เราก็เลยใช้บินต่อ แล้วก็มองซ้ายมองขวาไปไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครเลยไม่มีใครเลยนั้นอ่ะ แล้วเราก็หาทางออกไม่เจอด้วย แล้วบินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ภาพก็ตัดไปตอนเราตื่นเลย ใช่ ภาพก็ตัดไปตอนเราตื่นเลยที่เราจำได้นะ ก็คือตื่นไปประมาณ น่าจะประมาณ เอ่อ ตีสองครึ่งแล้วมั้ง ตีสองครึ่งไม่น่าจะถึงตีสอง น่าจะน่าจะ ที่จำได้ แต่คือตื่นมาอีกรอบนึงอะ เหมือนเดิมเลยขยับไม่ได้พูดไม่ได้ด้วย แล้วก็พยายามอย่างนั้นแหละเออพยายามอย่างนั้นแหละไม่รู้ตัวเองเป็นไร แล้วก็เออขยับได้แล้วแล้วก็จะต่อจากนั้นก็ไม่กล้านอนต่อเลย รอให้แม่มาแล้วค่อยหลับ พอแม่มาปุ๊บ เล่นโทรศัพท์ แล้วก็ ง่วงก็นอนแล้วก็ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราเชื่อว่าผีอำเราแล้วแหละผีอำแล้วแหละผีผีผีเล่นผมแล้วแหละครับผีเล่นแล้ว ผีเล่นแล้วผีเล่นแล้ว ผีเล่นผมแล้ว คุณว่าผมควรไป N A Q and A เลยไหมหรือควรนั่งคุยกับทุกคนก่อน นี่เรามีท่าใหม่ มีท่าใหม่ด้วยสุดเจ๋งอุ๊ย เอาชิบหายลืมเปลี่ยนรองเท้า <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร ควรไป Q Q and A เลยหรือเปล่านะคือไม่เห็นทุกคนพิมพ์อะ แต่ที่รู้ทุกคนพิมพ์อยู่แต่เราแค่ไม่เห็น สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ งั้นขออีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน แบบมานั่งคุยกันอีกสักสองสามนาทีแล้วค่อยไป คิว แอนด์ เอ นะฮะ อ้าวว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 ้าว อืม คุยเรื่องอะไรดีนะ คุยเรื่องอะไรดีนะ คิดก่อน คุยเรื่องอะไรดี เออ คืออยากถามว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ย โรงเรียนปิดแล้วใช่หรือไม่ ปิดแล้วแหละดูออก เพราะว่าถ้าเกิดไม่ปิดเนี่ยก็คงจะมาดูเวลานี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าเวลานี้จำได้ว่าพี่ เอ๊ะ ทำ จำได้ว่าผมก็ยังเรียนอยู่เลย ผมยังเรียนอยู่เลย เอ้า เอ้า แล้วคนดูหายไปเลย หายไปประมาณสองคน เพราะว่าจำได้ว่ามีสี่คนที่มาดู นะฮะ คืออยากเล่าเรื่องผีแล้ว แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราเลย ตั้งแต่ตอนนั้นที่เราเห็นผีแบบตัวเป็นๆน่ะ คือเราเชื่อว่าแบบ ไม่เชื่อว่าแบบ เอ๊ะ เอาอะไรมาป้ายตรงป้ายตาแล้วจะเห็นผี เราเชื่อว่าแบบ เราเชื่อว่าแบบจิต จิตกับผี เอ้ย จิตเรากับผีอะมันต้องตรงกันเราถึงจะเห็นอะไรงั้นอะ แบบจิตเรามันต้องตรงกับผีจริงๆ ถึงแม้จะได้ถึงถึงจะเห็นผี เสียงอะไรอ่ะ ไอชิบหายละ เราไปก็กลัวเสียวด้านหลัง เสียวหลังมากเลยตอนเนี้ย เอ๊ะใครเหยียบอะไรอ่ะ เหยียบแก้วน้ำอ่ะ อ้าว อ้าว คนดูเหลือหนึ่งคน งั้นไป คิว แอนด์ เอ กันเลยดีกว่า โอเค เราจะเริ่มจากคน คนไหนดี เอาคนนี้ก็แล้วกัน คนนี้ บอกตามตรงนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มีชื่อภาษาไทยไหม โอเค ไม่มี รู้เรื่อง คิว แอนด์ เอ หนึ่ง อายุเท่าไหร่ สอง ชื่ออะไร สาม ชอบสีอะไรเป็นพิเศษ เอ่อ เอาเรื่องสีก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ สีก็ เอ้ยเอาอันที่หนึ่งก่อนนะ อันที่หนึ่ง อายุเท่าไหร่ เออ อายุประมาณสิบสี่ใกล้สิบห้าแล้วครับ สิบสี่ใกล้สิบห้าแล้ว อันนี้คืออายุจริงนะ เอ๊ะ ฮะ ฮะ เออ ช่างมัน ช่างมัน อ่า อันที่สองนะฮะ ชื่ออะไร ชื่อ เอาเอาชื่อเล่นก็แล้วกัน ไม่บอกชื่อจริง ชื่อจริงคือความรัก เอ้ย ชื่อ ชื่อจริงชื่อ คือแบบเก็บ เก็บไว้ความลับขอไว้ชื่อเล่นก็แล้วกันนะ ชื่อเล่น ชื่อเล่น เขาไม่พิมพ์ว่าจะเอาชื่อ ชื่อจริงหรือชื่อเล่น ชื่อ ชื่อตาล ตาล อ่านตาล ชอบสีอะไรเป็นพิเศษ ชอบสีอะไรเป็นพิเศษก็น้ำเงินครับ น้ำเงิน พิเศษก็สีน้ำเงินเลยครับ น้ำเงิน น้ำเงิน บอกเลยน้ำเงินนี่ชอบมาก ไม่รู้เพราะอะไร ชอบสีน้ำเงินมาก รองมาก็สีดำ แล้วก็สีแดง อันดับสามก็สีแดง อันดับสองก็สีดำ อันดับพิเศษเลยก็คือสีน้ำเงิน ใช่ อ่า นี่ อันนี้ อ่า คำถามของคนนี้นะฮะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ก็เลยต้องมาวนอย่างนี้นะฮะ Q and A กด กดใจ กด กดใจ Q and A อันที่หนึ่ง ชอบกินอะไร ชอบกินอะไร อืม คือบอกตามตรงนะ เราเป็นคนที่เลือกกิน เลือกกินแบบสุดๆ เลือกกินแบบสุดๆเลยอะ สุดๆ สุดจริง ก็คือชอบกินอะไรก็ อืม น่าจะ ชอบ ชอบกินอะไร ชอบกินอะไร อ่ะ บอกเลยนะ บอกเลยนะ บอกเรียงเลยนะ ก็ชอบกิน ถ้าเกิดชอบกินอะไรแบบพิเศษเนี่ยก็ช็อกโกแลต ถ้าเกิดชอบกินอะไรเนี่ยก็ขอเป็นโรตี โรตี ถ้าเกิดเป็นข้าวก็ อืม ข้าวผัดก็แล้วกัน ถ้าเกิดชอบกินจริงๆอ่ะ ขนมก็โร ขนมก็ช็อกโกแลต รองลงมาก็โรตี ข้าวก็ชอบกินข้าวผัดนะ เราเป็นคนที่เลือกกินไม่ต้องถามว่าเรื่องมากหรอก สอง ชอบสัตว์อะไร สัตว์ใช่ไหม ก็ชอบแมว อันนี้บอกหมดเลยนะ ชอบแมว รองมาก็ ต่อจากแมวก็งู รองลงมาก็ อ่า เต่า รองลงมาก็กระต่าย ซึ่งเต่าเนี่ยเป็นสัตว์อนุรักษ์ใช่ไหมเราไม่สามารถเลี้ยงได้ แต่คือเราเคยเลี้ยงอยู่ตอนประมาณปสองอะมั้งเต่าสองตัวไอ้สามตัว ใช่เลี้ยงไว้ แล้วก็กลับมาจากโรงเรียนอีกตัวหนึ่งตาย ประมาณสามวันอีกอ่ะ อีกอีกตัวนึงก็ตายจากเรา แล้วอีกอีกอีกสี่วันก็ตายตายหมดเลย ใช่ตายหมดเลย <laughs> ถ้าเกิดชอบอะไรที่สุดก็แมวครับแมว ชอบแมว แมวอ่ะ แมว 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 ชอบแมว ไม่ได้ชอบหมา คืออ่ะตอบ คิว แอนด์ เอ หมดแล้วนะครับ ตอบ คิว แอนด์ เอ หมดแล้วนะ ใครที่มาฟังไม่ทันก็กลับไปย้อนหลังเอา